เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky กับเกมสล็อตโรมาของค่าย Joker Gaming เหมือนเดิมครับ กลับมาย้ำ กลับมาให้ช้ำใจ ทุน100ครับท่านผู้ชม EP นี้ เริ่มที่ bet 3แล้วขอไปแบบสบายหัวชิวๆขอชิวหน่อยละกันสุดหล่อของพี่ ไม่ใช่หน้าตาดีไปวันๆว่ะ มับ เข้าให้ แล้วมงกุฎจะมาลง แหมทีอย่างนี้ไม่ลงมาขัดนะ ตอนจะได้5ช่องทีไรขัดอย่างดีขัดดีเกินเกินหน้าเกินตาว่ะ เกินหน้าที่นะ <laughs> โรม่ามันจะเกินหน้าที่เราเกินไป ขอเฉิดฉายหน่อยเถอะ ไปกันต่อ ขวานน่าโดนมากเลย ท่านผู้ชม ใครยังไม่กดไลค์ กดติดตามกดให้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้คนทำ คลิปทำช่อง แบบโอ้โห ตื้นตันมันฟื้นฟูหัวใจคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม พยายามตอบทุกคอมเมนต์ นะฮะ love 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 you love โอ้โห ดูมันดิ ดูมันดิครับ ขวานมา มาได้แล้วโอ้ยอย่าให้รอนาน อย่าให้ต้องรอนานมันทรมานหัวใจคนดู ไปดิ ก็มาดิ 4.5 เลยแล้วกันนะ จะได้หวานหวานหน่อย หวานเจี๊ยบเรียบนวล ไปกันต่อนี่ไงโบนัสมาสักทีโอ้โห แต่เสียดายมาเร็วไปหน่อยครับเบ็ดเรายังน้อยอยู่เลยยังไล่เบ็ดไปไม่สุดเลยว่ะ แต่เอาหมดโอ้โห เปิดแรกก็โล3อันเลยเฮ้ย มันใช่ปะเนี่ย ขอ1ฉับโอ้โหขนาด3โดนโลอีกแล้ว ท้อว่ะท่านผู้ชม โอ้โห ทำไมมาออกย้ำแบบ อย่างนี้โอ้ หัวจะปวด เองก็เกินไปว่ะเฮ้ย โบนัสโอ้โหแบบทำร้ายกันเกิน แล้วคิดว่าน่าจะ ไม่มาอีกแล้ว <laughs> คิดว่าโบนัสน่าจะไม่เห็นอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ ของดีมีรอบเดียว เราใช้ดวงเราไปหมดแล้วด้วย โดนแต่โล่มันเกิดอะไรขึ้นมันหลาย EP แล้วนะเว้ยที่มีแต่โล่ รับไม่ได้ แล้วดูมันทำ ดูมันทำสิท่านผู้ชม นี่ เป็นโล่แล้วเป็นขวานนะ ไอ้สุดรอ เอ็งไม่รอดแน่ เทอร์โบเลยแล้วกัน4 นาทีกว่าแล้ว ของดีได้เห็นไปแล้วแต่เราเจ๊งไง <laughs> ตามสเต็ปอย่างมีสไตล์ครับเกลือดิรออะไรเรา ไม่เป็นไรครับ พอเรามันหล่อเท่อยู่แล้ว คนหล่อเท่ทำอะไรมันก็เท่หมด เดี๋ยวถึงทีผมบ้างนะ บอกเลยเจ้าให้ร้อง อย่าให้มือผมขึ้นนะ เนี่ย อย่างนี้ มือขึ้นของจริงรู้จักเปล่า ของแท้ ของแท้ครับ มาว่ะท่านผู้ชมมันเริ่มมาว่ะ เนี่ย ไปอีกหนึ่งฉับ กุมขมับกับเขมรแน่ ไอ้หนุ่มเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยโรม่า โดน บอกเลยว่าโดนจิตโดนใจ อะไรก็ฉุดไม่อยู่ครับจังหวะนี้ มับ เบอร์12ทีเผลอ อาทีเผลอ เบ็ด15ทำให้ว้าวุ่นได้เหมือนกัน บิ๊กวินมาอีกสิมา กอยากรู้เหมือนกันจะมีดีสักแค่ไหน อย่าบอก ของดีมีรอบเดียวจริงอ่ะ <laughs> ว้าวุ่นเลยนะเราขยับเบ็ดเร็วเกินไปหรือเปล่าครับ มันไหวตัวทันชัวร์เลย ชัวร์ป้าบเลยอย่างนี้ หัวจะปวดว่ะท่านผู้ชม มันเกินไปมันเกินต้าน
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน